For Dragon Ball Super Cruise Ship เรือ <laughs> กลับมาเพราะแบบลดราคาซะด้วย เอาว่ะ โอ้โห ของลดราคาเต็มน่าจะมาเพราะว่ากิจกรรมส่งไก่นั่นแหละ อันนี้คือผมอุตส่าห์ดองเอาไว้ นึกว่าจะกลายเป็นของ rare แต่ก็โอเคเข้าใจได้แหละเพราะมันไม่ใช่ของ collab อะนะ อย่างน้อยไก่แบ็คพิงก็ยังไม่เคยกลับมา แต่ราคาก็น่าโดนเหมือนกันนะเนี่ย แต่เหลือแค่ 5,000 UC อย่าเลยดีกว่า เอาไปส่งของดีกว่าเยอะเลย สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับเกม PUBG Mobile และชาตินะครับ วันนี้ก็มี spoil ที่น่าสนใจมากๆแต่วันนี้น่าสนใจเป็นพิเศษโดยเฉพาะเด็กยุคผมนะฮะหรือจริงๆปัจจุบันก็ด้วยละมั้งเพราะมันยังมีเมะเรื่องนี้อยู่เรื่อยๆนะฮะหรือก็คือตัว Dragon Ball Z แต่แค่นั้นก็ไม่หมดนะครับ ยังมีทางด้านของตัว4กุมารไดโนเสาร์นะครับ และเช่นเดียวกับทางด้านของตัว บัคกี้อัพเกรด นะครับ ที่มีการหลุดออกมาเป็นโมเดลแล้วเหมือนกัน และเพื่อไม่ให้การรอช้านะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยละกันวู้อย่างแรกที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของตัว4กุมารแบบใหม่นะครับ และอันนี้ก็เป็นคำถามตั้งแต่ตอนที่มันหลุดออกมาช่วงแรกๆแล้วครับ ที่ว่าทำไมถึงมันมีอยู่ 3 ชิ้นด้วยกันหรือ 3 เซตนั่นแหละ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจาก4กุมารจะกลายเป็น 3 หรือยังไง แต่ที่แน่ๆคือมันมีรถมาด้วยเนี่ยสิ มีโอกาสนะครับที่จะมีรถอยู่ข้างใน4กุมารนี้เป็นของแถมก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็เป็นไปได้แล้วแต่ PUBG อยากเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนได้แหละเอาจริงๆ Hornet Kingpin อันนี้คูลดีนะ เหมือนแบบอาเซียไดโนเสาร์อะแก๊งมาเฟียจ๋าๆเลยอะถามว่าดูเท่ไหม ก็เท่นะ ก็ cool ดี Mr. Toot อันนี้ก็เท่นะ เอาจริงๆ เหมือนแบบไดโนเสาร์แก๊งมาเฟียอะไรเงี้ย ทั้งหมดที่ถือว่าใช้ได้นะแต่ละเซต Mr. Toot และส่วน emote ของตัว4กุมารนี้นะครับ หรือจะเรียกว่า 3 ก็ได้ อันนี้คือ emote แรกนะครับ Ruby Trickster ของตัวชุดแย้แดงนะ อันนี้คือ emote ของ Hornet Kingpin นะครับ หรือก็คือตัวมาเฟียหัวแรดสักอย่าง และของ Mr. Toot หรือก็คือของตัวชุดนี้นะ ก็โอเคนะ emote ก็โอเค ยังไม่ได้เวอร์วัง คันที่มีแนวโน้มจะกลับมาก็คือตัว Warp นะครับแล้วก็คือตัวรถของตัว PUBG เองนะที่มันมีตัว Kill Feed อ่ะก็ถือว่าไม่แย่นะครับ เป็นรถที่ค่อนข้างสวยอยู่ แต่อย่างที่บอกมันมีสิทธิ์ที่จะวนกลับมาเรื่อยๆนะครับ เพราะมันเป็นของตัว PUBG และของที่จะมาด้วยนะครับ แน่นอน Salary Sack Pan Toxic Tusk M16A4 เป็นเหมือนร่มเนาะ Smoke และตัว Money Saw Glider อันนี้ก็น่ารักดี น่ารักดี และอันสุดท้ายไม่ต้องสงสัยมันคืออะไรนะครับ มันก็คือเหรียญเกลือนี่แหละที่เอาไว้แลกของ
และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออี
และถัดมานะครับก็จะเป็นตัว บัคกี้อัพเกรด แบบ spin นะครับ ที่อาจจะต้องสุ่มเพื่อสะสมของแล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆ เป็นการ collab ระหว่างกิจกรรมไดโนเสาร์เนาะก็มีสิทธิ์ที่จะเป็น spin สูงมากๆ และใช่ครับมี Q Broadcast ด้วยนะ ก็คือเวลาเหยียบคนก็จะมี Q ฟรีขึ้นมา อันนี้คือเลเวล1นะ อันนี้เลเวล4เหมือนเพิ่มลวดลายมานิดหน่อยเอาจริงๆไม่ได้เยอะขนาดนั้น ไม่ได้เห็นแบบแตกต่างเวอร์นะ และส่วนของที่จะมาด้วยนะครับ Charmade Rex ก็ cool ดี ได้มาก็โอเคไม่ได้ก็ไม่เป็นไร สนใจบัคกี้มากกว่า หมวกกันน็อกนะครับ Chomper Helmet อันนี้ก็น่ารักดี อันนี้คือตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ พืชกินคนป่ะ ไม่ใช่พืชกินคนดิ พืชกินแมลง ตัวกระทะนะครับ Fossil Pan ตัวมีดนะครับ Butcher Teeth หรือก็คือตัวมีดสปาร์ตานั่นแหละ ที่ห้อยกระเป๋าที่ไม่มีใครสนใจอยู่แล้ว และสุดท้ายแล้วนะครับที่เพื่อนๆรอคอยก็คือ Spoil Dragon Ball Super ที่มีแนวโน้มที่จะเป็นซูเปอร์เพราะมันหลุดออกมาประมาณนี้นะ แต่ถามว่าไอ้ตีมันเนี้ยมีแนวโน้มสูงที่จะเข้ามาไหม หลุดออกมาแล้วก็มีแนวโน้มในระดับหนึ่งแล้ว และข่าววงในของผมที่ผมรู้อีกวงหนึ่งก็มีการหลุดออกมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วผมค่อนข้างที่จะให้ ประมาณ 80% เลยว่าจะมานะครับ แต่ถ้าเกิดมาจริงๆนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมาในเชิงแบบเหมือน Battle Pass ที่มันเป็นเหมือนต้องซื้อแยกอีกทีหนึ่งนะฮะ คล้ายๆกับไอตอนจูจุสึไคเซ็นแล้วก็เมสซี่ ผมคิดว่าน่าจะมาในเชิงนั้นนะสำหรับวันนี้แล้วไม่น่าจะมี spoil อะไรอีกแล้ว ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย <coughs> เสียงผมหายไปได้วะ <coughs> ถ้าตาย